อุ๊ยโอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงฮะผมเลื่อนนี้มาแล้วมันเหมือนกับอันนี้เลยเอ่อโอเคเอ่อสวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมน้องแอนจาก Ant OTH Video Record นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Starship Trooper Extermination นะผม ผมเล่นในคอมเหมือนเดิมนะแต่อันนี้คือผมมา ว้า <laughs> ผมต่อจอยเล่น โอ้ งานนี้งานดีแน่นอนตายแน่นอน <laughs> ไม่เป็นไรว่าผมตายแน่นอน โอ้วันหนึ่งขอดู control หนึ่งครับเดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบหนึ่งโอเคครับผมโอเคเมื่อกี้ผมเองไปลองลองไปลองแบบไปนั่งดูนิดนึงว่าเออมันปวดปุ่มอะไรบ้างแต่คลิปไปคลิปมาแล้วไม่เป็นไร ผมว่าดูท่าแล้วตู่ผมน่าจะตาย <laughs> มามา โอ้โห Tiger Ambush ด้วยโอเล Ambush with back double threat ตุตายแน่นอน ถ้าหากผมเล่น เอ อาร์ ซี ตอนนี้ มาลองดูกันนะว่ามือเดี๋ยวซิว่าผมกับน้องแอนกับจอย controller จะเป็นไง ปกติผมเป็นพวกเล่นสายคอนโซลแล้ว แต่พอดีผมเองมาเล่นคอมในกรณีบางเกมนั่นเองแหละ พอดีผมเองไม่ค่อยได้เล่นด้วย controller ยกเว้น Resident Evil ฮะ Resident Evil นี่คือผมยอมรับเลยว่าภาคหกเป็นภาคเดียวที่ผมเล่นด้วย ต้องเล่นด้วยจอยฮะ เล่นด้วยเล่นด้วยเมาส์บ่ได้
We are the threat. Fully armed and ready, the Deep Space Vanguard land on Valaka to set up a base and retake the planet's abandoned colony.
อืม อืม มา ดูสภาพ Let's see ฮะ Let's see Let's see Tiger Ambush โอเค Hellfire เนี่ยอ่า Operator
Fire to Brimstone, assault and secure mission has been administered by command.
โอเค เล่นด้วยจอ
Carry out the objectives as ordered.
<laughs> ว่าหนึ่ง อ๋อไม่ใช่เอาไม่ใช่ปุ่ม Y
Fire out.
อ๋อโอเค ปุ่ม Y สลับปืน โอเค ไม่ไปวะ ชิปเฟกแล้วฮะ ถ้าผมเล่นใน พี ห้า จริงนี้ผมจะเล่นยังไงวะเนี่ย อ๋อโอเค ยังสี่เหลี่ยม reload เหมือนเดิม โอเคเอาเปลี่ยนปืนใช้สามเหลี่ยม โอเค เข้าใจระบบกดขึ้นที่หนึ่งเป็นการเอาอันนี้มาใช้อ๋อโอเค อันนี้คือปาระเบิด เดี๋ยวได้ครับ เดี๋ยวทำไมมันมีเสียง มันมีเสียงคนพูดด้วยเหรอ What เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนพูดคนนี้เหมือนกันไหมว้าแป๊บนึงมันเล่นยาก <laughs> เล่นด้วยจอย เฮ้ย โอ้โห แต่เล่นด้วยจอยอย่างน้อยก็มีรีถนัดหน่อย ว้าอ้ามันเลยน้องแอนโอเทียสมาด้วยกับรอยกับจอยขนาดนี้ โอ้โหยิงไม่โดน ไม่โดนอีกแล้วครับผม อะไรเนี่ยข้างๆ ชิดประหนึ่งมันไหลลื่นเกิน มันลื่นเกินไป ลื่นลูดทีลูดทีนี้เป่าเป่านี้เลย เนี่ยเห็นไหมหน้ามันลื่นเกิน
This is Pyre.
มันนึงต้องค่อยๆเลื่อน
Area is secure. I say again,
สงสัยผมต้อง ปรับ setting หน่อย
area is secure. Rearm before you proceed to your next objective.
โอเค reloading แล้วมัน ขึ้นเป็นปุ่มจอยของของ
Brimstone one, this is Vulture one.
Xbox ด้วยนะแย่จริง
Payload is loaded up and en route. Stay clear of the drop zone.
โอเค โอเคกดสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมกดขึ้นทีเดียวไปการอันนี้ นะฮะ what the อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ฉีด <laughs> ฉีดให้ตัวเองเฉยเลย ตายแล้ววันหนึ่งผมเล่นด้วย controller แล้วผมแบบสภาพสภาพของผมตอนนี้ What อ๋อกดปุ่มลงคือคือสร้างอุปกรณ์โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคกด L เพื่อ
Warning, arachnid threat levels have increased.
วิ่งอันนี้ โดด โอเคว้า พวกคุณใช้เสียงกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ shit
Large arachnid patrol detected in the field. Its destruction is highly recommended.
โอ้ my god incoming ถูกครับ incoming โอ้ shoot แป๊บนึงมัน mark ไงวะ อันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัย โอเค อ๋อ มากด กดปุ่ม แอล หนึ่ง โอเค แอล หนึ่ง เพื่อ mark โอ้ ตายฮะ ไม่อยากคิดตอนเล่นสภาพใน พี ห้า เลย โอ้ shit มีเดียส ผ่านอันนี้กด กดขึ้น อ้าว กดผิด ไม่ได้ตั้งใจจะกดอย่างนั้น อ้า Tiger น้องอย่ามาเอ้ย หลังอีกแล้ว สะกิดหลังผมจังเลย อ้า แครปมี โดนเต็มๆเลย โอ้ โอ้ ไม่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 หลังเพียบ แครป น้องแป๊บนึง ผมเล็งปืนพกลำบากว่ะ เพราะปืนพกผมเลื่อนทีนี่คือมันไหลไปทางหน้าจอเลย เดี๋ยวผมต้องไปปรับ sensitivity ใหม่หน่อย sensitivity มันสูงเกิน sensitive ในการเลื่อนมันสูงมากอะสูงมากจนแบบมันลื่น มันลื่นจนมันเป้าไปไหนหมดไม่รู้ <laughs> ตายละโอเค ยิงกระสุนหมด เหลือปืนพก ไม่เป็นไร ปืนพกก็เพียงพอสำหรับผม ผมต้องแอนอยู่แล้ว เล่นด้วยปืนพกไม่มีปัญหา มันนี่เลย เอามีดไปกิน เอามีดไปกินเลย เออ โอ้ครับ มันมาอีกแล้ว อ่ะ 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 <laughs> โอเค ปาระเบิดหนึ่งลูก โอ้ครับฝั่งนู้น โอเค ตอนนี้ผมเจอนี่อยู่ฮะ โอ้ what ครับ ไปชิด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  โอเค เอ่อ เอาไม่ใช่ กดอันนี้เป็นอันนี้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมดูแบบยังไงวะเนี่ย โอ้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  อ่า อ่า ชิด โอ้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  โอ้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 อ่ะอ่ะ เป็นการ medic แต่แต่ medic ผมผมเพิ่งล่วงไปเมื่อกี้ ผมไม่เห็นฮะ ขออภัย ว่าคุณล่วงไปแล้ว <laughs> Thanks อ่ะกดกดผิดกดทีม <laughs> กดซ้ายกดขวาเวรกรรมหรือปาต้องกดกดซ้ายกดซ้าย จะพูดแตงคนอื่นแต่แปลว่าเราไปกดอีกปุ่มหนึ่ง ชิด What อะไร sniper ว้าว โอ้โอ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  โอ้โอแป๊บนึงมันต้องทำไงชีวิตทีหนึ่งทีเอาฉีดไม่เข้าเหมือนเดิม โอเค ยก grenade ขึ้นมายิง แป๊บนึงมันเล็งยากฮะขออภัย มันเล็งยากเหลือเกิน <laughs> การเล็งการเล็งด้วยอันนี้มันยากพอดีผมเองต้องไปปรับ sensitivity ใหม่หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแก้เอาโอเควันนี้เลยเอา stim ไปฉีดเพื่อนฉีดโดน โอ้ชูด <laughs> แย่จริง ไม่ทันได้ฉีดเลยจะฉีดทีไรนี่โดนทุกทีเลยก็จะ อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนดูจะตาย
Arachnid patrol confirmed destroyed.
อ่ะโอเค โอเคยิงไปเพื่อนยิงไปเขายิงไป เออ แป๊บนึงมัน sensitivity มันสูงเหลือเกิน <laughs> ต้องไปปรับ sensitivity ใหม่เพราะว่าไม่งั้นผมผมว่าผมผมแย่แน่เลยเดี๋ยวผมจะเล่นจอยสักแมตช์สองแมตช์ดูแล้วกันแล้วลองดูซิว่าสักสามสายผมเล่นแล้วมันแบบมือผมจะหาไม่ขนาดไหน โอ้แคลบ โอเค ผมรู้แค่ว่าผมเล่นได้ฮะมันเล่นได้มันเล่นได้แต่ผมต้องหาวิธีปรับ sensitivity หน่อย ถ้าจะว่าไปแล้วผมผมกดอันนี้มันกดยังไงวะ แป๊บหนึ่งสักครู่ฮะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง อ่า map เมนู map map อยู่ไหน map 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 toggle map อ๋อ อ๋อโอเคใช้ปุ่มใช้ปุ่มนี้โอเค โอเคใช้ปุ่มแชร์ อ๋อโอ เค
A O is secure. Keep the pace, Brimstone one. Let's reload and push forward.
อ่า ฮะ
No letting up now.
อ๋อโอเคมันไม่ชินอะ ไม่ใช่การนั่งปรับอย่างนี้จริงขอเวลาทำความเข้าใจกับระบบก่อนนะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้คือผมแบบนั่งนั่งหัวเราะแล้วหัวร้อนนิดๆในตัว หัวร้อนไม่เปล่าหรอกหัวร้อนเพราะว่าตอนนี้คือ เล่นไปแล้วมึนกับตัวเอง <laughs> หัวร้อนกับตัวเองเล็กๆไม่ได้หัวร้อนเพราะเพราะคนอื่นหรืออะไรหรอก โอเคมา ไปกันดีกว่าฮะ pattern เดิม pattern ขึ้นบนฮะ โอเค ว้าแป๊บนึงขอ optimize joy มาอย่างงี้ผมเองลำบากกันนะเนี่ย
Warning, arachnid threat levels have increased.
โอเคมันกดมันกดแล้วมันดูยาก โอ้โอ repair generator
Salvage these field power generators in this sector.
แคลบมีระเบิดไฟ โอ้แคลบกดช่วยก่อนโอเค ไปเดี๋ยวทำไมผมกดขึ้นปุ๊บมันกลายเป็นยก stim ขึ้นมาด้วย มันปุ่มเดียวกันแย่จริง มันเลยยก stim ขึ้นมาด้วยเลย ผมถ้าเล่น Hunter นี่คือผมเองก็กลายว่าจะผมจะกดกดจะกดยกของเอ้ยกดของนี่คือผมกระโดดขึ้นไปด้วยเลยเหรอ อืมโอเค โอเคไป มันเล่นได้ฮะเล่นได้ มันเล่นได้จริง ไม่เอาสิอย่ามาอย่างนี้ ยิ่งตกใจอยู่ <laughs> โอเค ว่าน้องโดนน้อยก่อยใจ เอาเพื่อนตายแย่จริงไม่เห็น ไม่ได้ดูหลัง ชึบปึงปึงปึง คือ คือช่วงนี้ผมเองยังรอ อัปเดต ศูนย์จุดห้า อยู่ เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีระบบหา map หาห้องแบบใหม่ขึ้นมาอีกแล้วเขากำลังทดลองอยู่ด้วยฮะช่วงนี้ คือมาไปเป็น multiple region เล่นร่วมกันแล้วครับเดี๋ยวนี้พอเดี๋ยวนี้ก็คือ
Well done, Brimstone one.
มันหมายความ ว่าอ่า
Proceed on to your next target after rearming.
ในกรณีที่ว่าพวกคุณเล่นในอ่า
Pyre out.
region อื่นๆอ่ะ พวกคุณไปเล่นอยู่ในเซิร์ฟในเซิร์ฟของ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 ใน
Ark is secure, resources are available.
ทวีปอื่นนะ อย่างเช่นว่าผมไปเล่นของ
Move it, Brimstone one.
เอเชียแล้วผมหา
That base isn't gonna build itself.
ห้อง พอตอนหาห้องไม่ได้ระยะเวลาหนึ่งอะถ้าหากมันหาไม่เจอจริงๆมันจะปัดเราไปอยู่ใน region อื่นให้เลย
Warning, arachnid threat has risen in severity.
เพื่อให้ห้องนี้มันหาได้ง่ายขึ้น แต่เหมือนเขา optimize ไอ้ระบบระบบระบบการหาใหม่ด้วยมันเลยทำให้ออกมาดีขึ้น โอ้ชูดตก ตกมาได้ตั้งใจ มานี่เลยหนึ่งนัด แป๊บหนึ่งฮะ <laughs> ว่ายิงสะบัดมากเลย จะบอกนี่เนี่ย มันสะบัดเพราะว่า ตอนเล่นด้วยจอยมันสะบัด โอ้ครับ ผมเชื่อว่าผมไม่ใช่คนแรกแหละที่เล่นด้วยจอยผมเชื่อว่างั้นแน่นอน What เสียง จากจากจากใสอะ อ่ะเดี๋ยวมันจากไหน อ๋อโอเคว้า เพื่อนเรานี่ถึงขั้นกระเด็นเลยทีเดียว ผมมาแล้วคุณ ซี เอ็น อย่าเพิ่งตาย
Nobody quits.
ยังตายไม่ได้ตอนนี้ ไป
Dust yourself off, Trooper.
What the โอเค สกิล ไปฮะ ไปไปดูการสร้างฐานอันไววอดของผมชีวิตดิ
This is Pyre. Mobile H Q is transmitting, and we have a fix on your location.
คือเดี๋ยวนี้ผมเองไม่ค่อยเห็น
Ark is en route.
คือจริงๆแล้วผมผมแอบหวังไว้อย่างนั้นว่าเจเขาจะเปลี่ยน ระบบใหม่
Brimstone one, this is Vulture one.
ให้ว่าบาง ช่วงเป็นเรียกว่านะ fix mutate อะ
Payload is loaded up and en route. Stay clear of the drop zone.
ก็คือชั่วโมงนี้ชั่วโมงหนึ่งเป็น fix mutate อีกชั่วโมงต่อไปเป็น random mutate เลย ให้มัน random ไปเลยว่าว่ามันว่าสามตัวแต่เช่นเราเล่น hard เราได้ perk perk สามตัวคือได้อะไรบ้างก็เดี๋ยว
Payload has been delivered.
ดูว่าเป็นไง
Brimstone one have the Ark. Vulture one returning to base.
เอ่ออ้าว ไปโทรก็ผิด
Sir.
Secure this compound, release these bodies.
อ๋อ
Yes, sir.
โอเค
Give me three! Up on the tower! Now! O P there!
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> พวกคุณพวกคุณ
O P there!
พวกคุณเอาเอา sound effect กันอย่างนี้เลยเหรอเอา sound effect จากในหนังโดยตรงมาใช้เหรอ โอเคมันกดอย่างนี้วางอ๋อโอเค เยี่ยมไปเลยงานนี้ชิปเป่งและงานเข้าสำหรับผมมาดิ ถือว่าเล่นง่ายอยู่นะ ถ้าถ้าผมอันนี้คือผมต้องไปปรับแค่ sensitive ใหม่นั่นเอง sensitive ของการเนี่ยของการหันหน้าปืนอ่ะ มันหันมันหันมันหันไวและลื่น ลื่นแบบอย่างกับมันจะกระโดดถีบหน้าผมให้กระเด็นนะ <laughs> โอเค เอ่ออุดได้แล้วตรงนี้ อุดตายไม่มีปัญหาละ โอเค กระโดดขึ้น ชึบโดดขึ้น เดี๋ยวนี้ผมจะลองเปลี่ยนมาใช้จอยดูดีเลยดีไหม <laughs> เป็นอะไรที่ฮาดิ อ่าไม่เอากำแพงสิคุณท่าน ถ้าถ้าถ้าคุณท่านเอากำแพงแล้วผมจะเอาไงชีวิตเนี่ย อ่าเดี๋ยวนะ ป้อมปืนครบแล้ว
You got thirty seconds left before the Ark activates.
สามสิบวิเนาะโอเคไม่เป็นไรเอาอันนี้ก็ได้ อันไหนอันนี้ก็มาแล้ว อ่าขอเวลาแป๊บนึงพอดีผมจะใช้กำแพงเล็กช่วยฮะจริงๆตอนแรกที่ผมคิดคือผมจะเอากำแพงเล็กมาช่วย โอเคแป๊บนึง
Heads up, ten seconds to Arc Slam.
Where's the retrieval boat?
Mayday, Mayday, this is Roughneck two zero to Battle Group. Do you read?
<laughs> นี่มันมาจาก Starship Troopers ภาคแรกเลย
Don't you understand? We're all gonna die!
Compose yourself, General.
Arc has been fired. Data from the seismograph looks good.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่พวกคุณเอา
Expect uplifts inbound to your location.
sound effect ไม่ใช่ sound effect แล้วมันมาแบบเป็นเป็นเสียงบริบทจากในหนังมาเลย
Now. Warning, arachnid threat levels have increased.
เออเดี๋ยวฮะสักครู่หนึ่งฮะขออนุญาต ว้าย <laughs> ครับมีฮะมาหนึ่ง มันถึงมันโยนใส่หน้าผมเลยเมื่อกี้ผมกำลังอันนี้คนอื่นอยู่ ป้าตาย ผมกำลังขออนุญาตแบบปิดเสียงเขาก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เดี๋ยวเสียงกลัวเสียงมันจะดังเกินไปตอนแรก ชิดไหม ชิดตอนนี้ไม่ไหวแล้วระเบิดไฟก่อนลูกนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผิดปืน โอเค อ่าซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน โอเค โอ้ my god บังเกอร์เสียขนาดนี้ เมื่อกี้ผมโดนแกนาเดียเต็มหน้าเลย <laughs> ชิดมีแป๊บนึง ชั่วคราวไปก่อน ยิงไปก่อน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  แป๊บนึงโอ้มาปั๊มปืนยังยังยังอืดอยู่ ตอนนี้ปั๊มปืนยังอืดอยู่บ้าง
Arc is at twenty-five percent complete.
ตอนนี้ปิดไปก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนชั่วคราวชั่วคราวชั่วคราว โอเค ชั่วคราวก่อนเพราะว่าผมเองต้องขอเวลาซ่อมบังเกอร์แป๊บนึง โอเค ซ่อมซ่อมกันซ่อมบังเกอร์แป๊บ <laughs> เมื่อกี้ผมโดน Grenadier เต็มหน้าเลย <laughs> กำลังกำลังปิดเสียงคนหนึงอยู่ ผมกลัวเสียงมันรบกวนเยอะเกิน เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันขึ้นว่านี่ตลอดเลยแย่ดิ โอเค มันเลย มาสิฮะมา มาเลยทีละตัว อย่ามาเยอะเกินเดี๋ยวยิงไม่ทัน โอ้บอยอ้า แย่จริง แป๊บนึงผมว่าผมต้องเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีว่ะ อยู่อยู่ตรงนี้คือผมมีโอกาสโดนรัวๆเลย แป๊บนึงขอเวลาไปเอากระสุนก่อน โอ้ชิตแป๊บนึง
Data collection is reading at fifty percent.
แป๊บนึงโอเค
Keep that arc standing, Brimstone one.
reloading เอาปะโถกล่องใกล้ๆก็มีไม่เห็น อ่ะแครป โอเคมาอือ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  บังเกอร์จะพังเอาไม่ใช่หรอก โว้ย what ฮะ อ๋อปะโถหลัง หลังเข้าเวรกรรมแย่จริง Tiger Ambush มันมามันมาหลังผมด้วยผมไม่เห็น โอ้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 มาหนึ่ง นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน grenade launcher โอเค โอ้ครับ โอ้ครับมีฮะมาหนึ่ง ไม่รู้มาช่วยได้ป่ะ ลองมาช่วยดู
Arc is at seventy-five percent.
What the freak
We're almost there, Brimstone one.
ฉีดลุก <laughs> กระโดดฉีดกลางอากาศ น้องแอนอินดี้ฮะไม่ต้องกลัว มาแล้วขอขึ้นหอคอยก่อนขนาดนี้ก่อนที่จะตายขนาดนี้ฉีดให้เพื่อนก่อนหนึ่งที ฉีดทีหนึ่งโอเค โอเคไปแล้ว โอ้บอย ตอนนี้ Grenadier อยู่ด้านนอก โอ้ยชิต มันอะไรกันนักกันหนาชีวิตเนี่ยโอ้ my god ปนึงเก็บกระสุนก่อนหนึ่งทีอะ แล้วก็ตาย จะวิ่งมาเก็บกระสุน ไม่ได้ตั้งใจจะวิ่งหรอก จะคำว่ามันโดนโดนโดยไม่ได้ตั้งใจ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมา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  ประเด็นขนาดนี้ reload เฮ้ยหลังเข้าได้ยินเสียง <laughs> ได้ยินเสียง เสียง Tiger เสียงน้องสิงโตน้อยของเราอืม ไม่ใช่สิงโตตัวน้อยด้วยตัวใหญ่ เบ้อเร่อเลย
The Ark has completed its data gathering cycle. All troopers on the ground prepare to extract.
โอ้ crap ปะหนึ่ง เอ้ยโอ้โหทำไมทำไมตอนนี้เลื่อนมันหน้ามันเฉื่อยจังเฮ้ยเออถือถือปืนพกมันเลื่อนเลื่อนเลื่อนหน่อย เออเมื่อกี้จังหวะจังหวะมันเฉื่อยมันจังหวะมันเลื่อนมันคืออะไร แปลว่าผมขึ้นป้อมปืนแล้วเปล่ามันเลยมีอาการแบบเหมือน เหมือนกับเหมือนมันลด sensitivity ผมลง ดูกันว่า แอล ซี ตรงไหน ใกล้กับไกล แคลบ แคลบมี แอล ซี นั้นไม่ไม่ค่อยได้เจอด้วย ไปหนึ่งวันหนึ่ง เพิ่มมา ลุกอ้าวชิดมี <laughs> เป็นห่วงเพื่อนอีกละ ข้อเสียของการที่ว่าผมเป็นห่วงเพื่อน ผมก็ตาย <laughs> ผมก็มาตายเอง ไปเลยเพื่อนอย่าสนใจ แอะเพื่อนล่วง <laughs> เพื่อนโดนยิงเหมือนกันแย่จริงผมตายอีกแล้ว ตายเพราะห่วงคนอื่นลืมดูตัวเอง โอ้โห คือมันก็ช่วยบล็อก damage ได้ระดับหนึ่งแหละ แต่พวกคุณต้องมีคนช่วยยิงหน่อยไม่งั้นคุณจะแย่เอา ไปเลยเพื่อนถอยได้ถอย ถอยได้ถอยเลยตายแล้วอีกคนหนึ่ง ตายกี่คนแล้วเนี่ย Oh my goodness แป๊บนึง มันดูอันนี้ยังไงวะ มันดู scoreboard ยังไง แป๊บนึงนะ ไม่ผมไม่ชินปุ่มจริง scoreboard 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 interact fight jump rotate build to spectre tactical อ่า class ability in the site what แป๊บนึงแล้วผมใช้อันนี้ยังไงเนี่ย ปกติอ่า อ้าวแล้วปุ่ม scoreboard หายไปไหนเนี่ย เพราะในเมื่อของผมอันนี้ปุ่มนี้มันเป็น ปุ่ม start มันเป็น start เลยปุ่มแชร์เป็นแบบ scoreboard อ๋อ scoreboard ผมต้องกดดูอย่างนี้เอาเหรอ ลองดูดิ อ่าฮะ อ๋อผมต้องกดดูตรงนี้เอาเออสงสัยผมต้องไปตั้งปุ่ม scoreboard หน่อย อ๋อโอเค เอาตามจริงเขาเรียกไม่ถนัดอย่างแรงเลย เกดาเพีย <laughs> นี่มันมาจากหนังเลยจริงๆอะถูกตรงประเด็นเป๊ะ โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าวเพื่อน <laughs> คอพับ เพื่อนเลือดแต่จะหมดแล้ว นายกลับเข้าฐานไปก่อนแล้วหมอไปไหนหมด หมอเหลือคนเดียวโอ้ มีหมอคนเดียวด้วยแย่จริงคนอื่นหมอคนอื่นตามแล้วเหรอ <laughs> โอ้ โอเคฮะ ก็สรุปแล้ว ผมสรุปได้อย่างนี้ก็คือตอนเล่น เล่นด้วย controller นี่
One reporting successful pickup.
ปวดหัวระดับหนึ่งตรงที่ผมเองยังนั่งงงอยู่ว่า sensitivity การเล็งมันแปลกๆบางจังหวะ แต่ส่วนที่เหลือคือได้หมดยกเว้นตอนนี้ผมกดเอากดใช้ ability กับใช้พวก equipment แม่งแย่จริงเสียงเพื่อนมันบังแน่จริง ก็ทุกอย่างโอเคหมดแหละ อันนี้คือคุณเห็นกลมๆไหมกลมๆสีขาวนี่คือผมเลื่อนเหมือนเมาส์เลย เขาไม่มี config เฉพาะของอันนี้ยังยังยังไม่ถึง config เฉพาะ แต่เห็นเขาบอกว่าเขาจะมีอ่าทำเป็น cross platform ในอีกเร็วๆนี้ครับผม เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ว่า Xbox กับ PlayStation ก็น่าจะมีโอกาสได้เล่นเกมนี้นะ อืม เพราะมันเป็นไปได้ฮะจริง เพราะว่าจากที่ผมลองเล่นด้วยจอย พี เอส สี่ เนี่ย พอเอา พี เอส สี่ มาต่อคอมแล้วเล่นดูเนี่ย ก็โอเคดีนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ดีไม่ดีหลายคนก็เล่นด้วยจอยมาตลอดด้วยซ้ำไป <laughs> โอเคครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ไว้เจอกัน part หน้าครับผมสำหรับวันนี้ผมน้อง Ant จาก Ant OTH Video Record มาเล่น Starship Troopers Extermination นะผม ผมโดยการเล่นด้วยจอย พี เอส สี่ เพียงเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเอาไว้อีกสอง part เดี๋ยวผมมาเล่นด้วยเอ่อ Bastion กับ Hunter แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆให้ฟังแล้วกัน โอเค ไว้เจอกัน part หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย